สำรวจกันต่ออือค่ะ ตรงนี้คือไอ้ยาตกน้ำปอมแปมเลย ขอโทษนะคุณเอียน ผมไม่ได้ตั้งใจเกือบล่วงอีกแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Noriko Channel กับนัท Noriko ค่ะ มาต่อกันที่ part ที่ สิบ นะคะ กับเกม Lego Jurassic World ค่ะ ซึ่งใน part ที่แล้วนะคะ เราได้เข้าไปในศูนย์วิทยุสื่อสารนะและขอความช่วยเหลือจากนั้นนะมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งค่ะ มาช่วยเราและเรายังไม่รู้เลยว่าจุดมุ่งหมายของมันจะไปลงที่ไหนนะคะ มาดูกันต่อดีกว่ากับ chapter นี้ค่ะว่าเราจะไปเจออะไรกันต่อนะคะ กับ chapter San Diego Dock ค่ะ ไปละ ลุย โอ้ และมาจอดที่ บริษัทอินเจนนะคะอ๋อรถหรูเฟอร์รารี่สุดยอด
Fifteen years ago, John Hammond had a dream.
เมื่อไม่นานมานี้ จอห์นแฮมมอนด์มีความ ฝันและอีกไม่นานผมจะ
Half an hour from now,
สืบทอดเจตนารมณ์ของเขา
John Hammond's dream, reimagined, will come true. Tonight we'll christen Jurassic Park San Diego with a mega attraction.
ที่ ซานดิเอโก Jurassic Park San Diego นี้
The ship, it's here. It's early.
อ่า กับข้าวมาละกับข้าวอ๋อไม่ใช่นะ เรือได้จอดเทียบท่าแบบอัตโนมัติและจอดแบบเละเทะมากอือหือพัง เละกระจุย Oops โอ้ไม่
Oh my word, did you see that?
โอ
What am I saying?
้
Of course you saw that.
ผมว่าผมติดนะ ใครก็ได้ช่วยผมทีอีอีอีเหมือนจะมีคำใบ้ว่าให้ขึ้นไปที่เครนคันนั้นนะ ก่อนอื่น ขอสำรวจก่อนฮ่าตรงนี้นะมีลูกเรืออยู่ไหน อ้าว แล้วมาถามผมแล้วผมจะรู้ไหมล่ะฮะ ไม่ และตอนนี้นะมีเฮลิคอปเตอร์ฮัลโหลสวัสดี และมีบันไดอ่ะ คุณเอียนนำ ผมมากับแสงสว่าง ต้องขึ้นไปเช็คที่รถเครนคันนั้นซะแล้ว ได้เลยก่อนเช็ค เช็คพื้นที่แป๊บ ในส่วนนี้คนติดก็รอต่อไปนะฮะ กับผมขอสำรวจพื้นที่ก่อน และสร้างเป็น บันไดนะ ขึ้นไป ผมขออนุญาตครับเครนอ่าในใบขับขี่มีให้ขับเครนด้วยนะ เยี่ยมไปเลย ขับไปเถอะมันรถนั่นแหละ อื้อตื้อตื้อ โอ้โห เหมือนจะมีอะไรกระทุ้งกระทุ้งอยู่ตรงหลังใต้หลังคานะ เอาแล้ว อ้าว รถพัง เหมือนจะมีทางลงและลงได้จริงๆด้วยค่ะ และขึ้นได้ไหม แน่โลตัวได้ด้วย แต่เราไม่รู้นะ ลงมาก่อน สำรวจกันต่อ อือค่ะ ตรงนี้คือ ไอ้ยา ตกน้ำ ปอมแปมเลย ขอโทษนะคุณเอียน ผมไม่ได้ตั้งใจ เกือบล่วงอีกแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะ
This is private property.
บางทีมันก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนายห้ามเข้ามา ไม่ได้ครับ ผมจะเข้านะ มีปัญหากับผมเหรอ อู
Crew of the Marie Celeste were eaten by dinosaurs too?
้ บางทีผมว่าลูกเรืออาจจะโดนไดโนเสาร์กินไปแล้วหรือเปล่า ซาร่ามาพี่ ตอกแตกตอกแตก โอ้แม่สาวน้อยตามมาอย่างรวดเร็วทันใจ และเป็นหน้าที่ของเธอในการ กระโดด
Oh, sure, drop the anchor after they
อู้และบันไดก็ล่วงลงมานะ ซาร่านำไปเลยค่ะ
Pirate!
เฮ้ย โอ้แม่สาวน้อย เธอจะเข้ามาในที่ส่วนบุคคลนี้ไม่ได้นะ บอกเป็นอย่างนะเจ้า อื้อ อื้อ วู้ฮู้ และสำรวจต่อจนเจอเข้ากับ บันไดอีกขั้นหนึ่งอะ บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมลูกเรือหายไปไหนกันหมด หรือว่าเราจะต้องสำรวจด้านหลังของเรือนะ ได้เลย คุณเอียน ตามมานี่ อื้อ เดี๋ยวตกน้ำอีกนะคุณ มาครับ ในส่วนนี้ ซาร่าจะเป็นคนนำไปเองนะคะ อึจุ และตรงนี้ ตรงนี้ทำอะไรได้ ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะ หน้าที่ของเราอยู่ตรงนี้ และหมุน เปิดประตู เปิดประตู เปิดสิวะ อีกนิดนึงนะ เออ เฮ้อ
You're not the crew.
เออ อ่าเจ้าไม่ใช่ลูกเรือของเรา ไม่ใช่ทีมเราด้วย ใช่ ก็ฉันไม่ใช่ไง ก็ไม่ใช่ไง ใครบอกว่าใช่ หน้าตาฉันเหมือนลูกเรือตรงไหนฮะ และก็เจอ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ และก็เจอเข้ากับอะไรสักอย่างนะคะ มันคือ บอร์ดนั่นเองค่ะ ซึ่งบอร์ดนี้เราจะต้อง เขาบอกว่า บอร์ดนี้นะคะ เราจะต้อง match ให้มันเข้ากันเพื่อเปิดประตูให้ได้ แล้วหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของ หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของคุณเอียนนะ เพราะเขาฉลาดและหลักแหลม แถมหล่ออีกต่างหาก มา หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวนะ หนึ่ง เอ๊ะ และลืม สอง อันนี้สามหรือเปล่า และอันที่สี่ ฮ่า ง่ายดายความจำผมดี ประตู เปิด และเราก็ ก็ ก็ อ๋อ ยังไม่จบนะ เรามาด้านหลังของเรือนั่นเอง เอ๊ะ แล้วมันไปยังไง เอ๊ะ อู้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 อ๋อ หรือว่าจะเป็น นั่นไง เป็นอันนี้จริงๆด้วย ประกอบเป็น แผงข้ามนะ หน้าที่นี้กระโดดสูงๆ เป็นหน้าที่ของผู้หญิง
Why? Because the crew mysteriously disappeared and we're standing just above the most fearsome carnivore in the history of the world?
อ่าไม่แน่ใจ นะว่าลูกเรือเขาเมาเรือกันหรือเปล่าหายไปไหนกันหมด
Actually, it's
หรือว่าเขาจะอยู่ข้างบนดาดฟ้าเรือ
seasickness.
ปะ อือ ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
Hey,
ฮัลโหล
what are you doing here?
โอ้ คุณมาทำอะไรที่นี่ มาต่อยหน้าแกไง มาต่อยหน้าแกไง
So close!
เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วทำไมเอียนไม่ตามออกมานะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีปุ่มอะไรวะ
Oh, why couldn't I have longer arms like...
เอออีกนิด เดียวทำไมแขนฉันไม่ยาวกว่านี้วันนี้
Well, no one, I guess.
ก็ไม่รู้สินะ เอ๊ะ ทำไมเอียนไม่ตามมานะ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เอียนจ้า ตามมาแน่ อู้อู้ตกใจ มันมืดไปนะ ดังนั้นเป็นหน้าที่ของเอียนและเอียนไม่ตามมา เราจะต้อง ฉันต้องทำ ทำอะไรสักอย่างแล้ว แล้วมาทำยังไง อ๋อ นี่ไง เอียนหลบไปค่ะ และเป็นผู้หญิงมาดแมนแฮนซัมขนาดนี้ต้องผลักกล่องให้ผู้ชายเดินตามมานะจ๊ะ แม่สุดยอด เอียนคะ เข้าไปข้างในได้ไหมคะ อ๋อ และปัดโท ได้เป็นฟอสซิลชิ้นเอมานะ ด้วยความบังเอิญขั้นสุดยอด สุดยอดเลย และตรงนี้อ่ะมันต้องใช้คนกระโดดหนึ่งคน และสองคนจริงๆด้วยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องและคุณซาร่าต้องนำผมขึ้นไปฮะ
No, no, get away from that!
ออกมาจากตรงนั้นนะ โอ้ไม่ ทีเร็กซ์หลุดออกมาแล้วนะคะ เหมือนจะเป็น ทีเร็กซ์ตัวเดิมที่เราวิ่งหนีมาหรือเปล่า ตุ๋ม เออ เออ เออ
We're gonna need a bigger boat.
เออ บางทีผมต้องการเรืออันบิ๊กเบิ้มกว่านี้นะฮะ และ
Containment equipment is here. We've got to get it back to the dock.
บางทีเราต้องหาที่หลบนะ
Where's the infant?
It's in a secure facility.
แล้วจุดนั้นมันอยู่ตรงไหนนะ
Why? Where's the facility?
อืม ขับรถไป และ
How will we find the adult?
และก็ขับออกมา
Follow the screams.
เฮ้ มันอยู่ตรงไหน และเขาตามหาอะไรกันอยู่นะคะ จบไปแล้วนะคะกับ chapter San Diego Dog ค่ะ มาต่อกัน chapter ต่อไปเลย กับ chapter San Diego Street นะคะ ว้า กี้ทำไมตกใจหมด โอ้โอ้ งำงำโอ้พี่น้ำมันเต็มถังฮะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะไปปาใส่หัวมันซะงั้น โอ้โห และเอาลูกของเจ้า T-Rex มานะ สุดยอดไปเลย ทำไมใจกล้าได้ขนาดนั้น และเราก็ต้องขับหนีเจ้า T-Rex ค่ะ ว่าวิ่งยากนะ การขับรถขับหนีมันยากกว่าอีก อุ๊ย รถเกือบคว่ำ ช้าลงหน่อยได้ ไหม
I don't think so.
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะฮะ โอ้ย ช้าลงกว่านี้ก็โดนกินสิครับท่าน
We have it if it make some kind of sound.
อ๋อฮะ ขับรถสายไปสายมา เมาแล้วขับหรือเปล่า อู้หู อู้หู T-Rex อู้ T-Rex โดน รถไฟนะชนไปแล้วและเราก็รอดได้ อู้ my god อ๋อชนชน เอาชนชน โอ้โห รถยี่ห้ออะไรเนี่ย ชนขนาดนี้ไม่เห็นเป็นไรเลย เอ๊ะ ตรงนี้ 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 อ้าว ปัดโธ่ จะสวยๆก็ไม่ได้นะ นึกว่ารอดแล้วนะไม่รอด อ้า ทีเล็กมาเดี๋ยวก่อน เลื้อย เลื้อยเป็นงู ขับเลื้อยเป็นงู หลอกล่อ งงอะดิ งง อ้าว งงอะดิ ชน ชนขนาดนี้รถ สุดยอดมาก อ่า ตีคู่มา
Dinosaur! Dinosaur!
โอ้ไดโนเสาร์
Dinosaur!
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เห็นเป็นกิ้งก่าหรือไง อุ้ย อุ้ย
Why I wanted you to buy film for the camera, Jerry!
ลืมซื้อฟิล์มมาถ่ายรูปนะ จะถ่ายรูปอะไรตอนนี้แล้วเนี่ย ใครขับรถก็เหนื่อยแหละ
Yeah, the waterfront's right on the other side of these
เอ่อ ตอนนี้เรายังไม่มีแผนไปไหนนะ
warehouse district.
และขับเลื้อยไปเลื้อยมาแบบนี้
It could be.
อ่า อย่างสวย landing อย่างสวย และ และชนแม่งเลย
Here we go.
อืม
Ready?
ไป พร้อม อ่า ฉันว่าทีเล็กตามฉันมา ใช่สิ อู้ เอาทีเร็กซ์น้อยไปไหนนะ
Doctor Malcolm!
ด็อกเตอร์มาคอม ผมไม่เห็นด้วยเลย
What have you done with it? I want that infant!
ทำไม คุณทำอย่างนี้ ผมไม่เห็นด้วยนะ เหมือนเขาจะเสียดายนะ ที่ไม่ได้อยู่กับเจ้า T-Rex นะ เขาก็เลยมาระลึกความหลัง
There you are.
เออ อยู่นี่เองเด็กน้อย เดี๋ยวจะทำอะไรน่ะ <gasps> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะไม่รอดนะคะ ท่านประธานของบริษัทอินเจน ลาก่อยค่ะ และจบไปแล้วนะคะ กับ Chapter San Diego Street ค่ะ มาดูซิว่าต่อไปจะเป็นอะไร โอ้ my god และแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้เราจบนะคะในประตู The Lost World Jurassic Park เรียบร้อยแล้วนะ เย้เย้เย้ เอาเป็นว่านัทขอตัดไปละกัน เพราะตรงนี้มันติดลิขสิทธิ์นะชวบ วู้ฮู้ฮ่าเมื่อทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ขออนุญาตเดินกลับไปที่ Innovation Center แป๊บหนึ่งค่ะ เย่ ในที่สุดนะคะก็จบไปแล้วค่ะอีกประตูนะคะกับประตู The Lost World Jurassic Park ค่ะ ยังเหลืออีก สอง ประตูนะคะกับประตู Jurassic Park สาม
Gallimimus, or chicken mimic,
ค่ะและ
weighs about two hundred grams more than its feathered namesake.
ประตู Jurassic World นะคะซึ่งใน
You fit one of them in a bargain bucket.
part หน้านัทจะมาเล่นในประตู Jurassic Park สาม แน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากดูคลิป Lego Jurassic World ต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นัทด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะกด subscribe Noriko Channel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป Lego Jurassic World ต่อนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นัทต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน part หน้าค่ะ ไปละ see ya บ๊ายบายค่ะ
มั่ว